สวัสดีครับทนายเจนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ศาลแพ่งกรุงเทพใต้นะครับมาเจรจาไกล่เกลี่ยนะในคดีฟ้องผิดรับจ้างทำของนะฮะผิดสัญญาจ้างทำของก็คืออธิบายอย่างนี้ครับว่า คดีจ้างทำของเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ จ้างเนี่ยนะครับปกติแล้วมันก็จะมีจ้างแรงงานนะฮะว่าจ้างแรงงานก็คือเป็นลูกจ้างกินเงินเดือนกินรายวันอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าถ้าเป็นจ้างทำของเนี่ยก็คือเราไปรับจ้างนะหรือว่าจ้างนะครับให้มันจบเป็นจ็อบๆนะพอจบเป็นจ็อบแล้วเนี่ยไม่มีนิติสัมพันธ์อะไรใดๆต่อกันนะ จะจ้างกันต่อหรือจะไม่จ้างก็ได้นะเพราะว่ามันเสร็จไปตามเป้าประสงค์จุดมุ่งหมายของสัญญาแล้วนะครับซึ่งสัญญาจ้างทั้งสองแบบนะครับจ้างแรงงานนะเป็นลูกจ้างหรือจ้างทำของไปทำนู่นทำนี่นะไม่จำเป็นต้องมีสัญญานะครับ ก็ดำเนินการฟ้องร้องได้นะครับสัญญาเนี่ยเป็นแค่ ในส่วนของร่างที่เขียนกันไว้เพื่อป้องกันนะในกรณีที่มีปัญหาเกิดขึ้นนะแล้วก็ให้ปฏิบัติตามสัญญานะอันนี้คือความรู้เบื้องต้นนะครับที่หลายคนยังไม่เข้าใจนะว่าเวลาผมลงเรื่องของจ้างทำของเนี่ยจะยังไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆจ้างทำของที่เจอกันบ่อยก็คือจ้างทำรับเหมาก่อสร้างนะครับนะหรือจ้างเป็นอีเวนต์ต่างๆนะครับที่มันจบไปในจ็อบเลยนะครับ วันนี้เนี่ยคดีของผมเนี่ยก็คือ เป็นผู้รับจ้างนะเป็นฝ่ายผู้รับจ้างนะก็คือผู้ว่าจ้างเนี่ยนะครับเขา ไม่จ่ายเงินงวดสุดท้ายตามสัญญานะครับเขาฟ้องไป ร่วมๆ1 ล้านนะครับก็วันนี้ศาลนัดเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับก็มีแนวโน้มที่น่าจะตกลงกันได้นะครับ จำเลยก็มาศาลนะครับมีแนวโน้มที่น่าจะตกลงกันได้ก็เลยเลื่อนนัดไปอีกหนึ่งนัดนะครับเพื่อที่จะไปคุยไปเจรจากันนอกรอบนะครับ ในประเด็นเรื่องของการฟ้องร้องเรียกนะถ้า เรียกเงินค่าจ้างเนี่ยถ้าหากว่าเป็นฝ่ายผู้รับจ้างนะเป็นผู้รับเหมาเรียกจาก ผู้ว่าจ้างมานะครับที่เขาไม่จ่ายเนี่ยนะครับ ก็ถ้าดำเนินการทวงแล้วนะฮะปรากฏว่ายังไม่จ่ายอีกนะครับถ้าต้องการใช้สิทธิทางศาลก็สามารถยื่นฟ้องนะ ที่ภูมิลำเนาของทางจำเลยก็ได้นะครับก็คือผู้ว่าจ้างของเราหรือสถานที่มูลคดีเกิดขึ้นนะครับที่ทำสัญญานะฮะหรือว่าสถานที่ที่เราไปทำการก่อสร้างนั่นเองนะครับอันนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับอันนี้ผมเลือกฟ้องตามภูมิลำเนาของทางฝ่ายจำเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะไปคุยกันนอกรอบกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าถ้าหากว่ามันจบกันได้นะครับก็จ่ายเงินกันไปนะครับแล้วก็หักลบจะหักกลบลบหนี้อะไรบางส่วนตรงไหนบ้างก็ แล้วแต่ทางจำเลย